ค่ะนี่ก็คือวัดบ้านโนนศรีนะคะ เป็นวัด บ้านในบ้านของลิลลี่เองเนาะค่ะ ที่เห็นนั่นก็คือศาลาการเปลี่ยนหลังใหม่ของเฮาเนาะค่ะ กำลังสร้างอยู่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง ใครมีจิตศรัทธาอยากร่วมเนาะค่ะขุดนำบกศาลากุศลสูงสุดเนาะค่ะ
ชนในที่สาธารณะนะครับอย่าลืมนะครับ
ลิลลี่ก็ ได้มาวัดเนาะค่ะเพิ่นมีบุญ
ให้สวมแมสนะครับ
ปะทายข้าวเปลือกเนาะค่ะ
ล้างมือนะครับ
นี่เพิ่นมีบุญข้าวเปลือก
ขั้นตอนแรกนะครับก็คือเห็นนะครับปฏิบัติไปตามที่เพิ่นบอกคุณหมอเพิ่นก็บอกในนั้นนะครับหรือว่าสาธารณสุข
นี่ก็สิมา อันให้พี่น้องเบิ่งคือกันเนาะค่ะ เนาะ
หรืออาจสิซ้ำเก่าประมาณนี้นะครับเด้ออันนี้ก็แจ้งให้พี่น้องเข้าได้รับทราบนะครับ การ จัดบุญกองเขาที่นี่นะครับการเนื่องจากนะครับเฮากับสืบสานประเพณีนะครับที่ บรรพบุรุษเฮาที่เคย เฮ็ดมาทุกๆปีจนตลอดถึง มารุ่นเฮานะครับและก็รุ่นต่อไป ก็ให้มีบุญกองเขาบางที่บางหม่องนะครับก็หายไปแล้วนะครับบุญกองเขาบ่มีนะครับ บ้านเฮาแถวตำบลนาที่นอนเฮานี่ยังมีอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่น ยังสืบสานไว้นะครับเพื่อให้คนรุ่นหลังนี่ให้ลูกหลานเฮานี่ได้สืบทอดกันต่อไปนะครับ เนื่องจากที่นี่นะครับเข้ากับมีการก่อสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่เข้ากับ เพื่อหาเงินนะครับสมทบสร้างนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เขามีรายได้นะครับเอามาสร้างศาลาการประเรียนนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับ ยังสร้างบ่ทันได้แล้วนะครับ
นี่คือผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะ
ยัง พิจารณากันว่าที่เฮ็ด ใบอาบานะครับหรือว่าโซฟานะครับอันนี้ก็ ยังอยู่ที่ในการตกลงกันอยู่นะครับจังใดก็ขอฝากพี่น้องเฮาผู้ที่มีศรัทธานะครับอยากสิร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างนี่ก็ขอเรียนเชิญได้นะครับไม่ว่าสิน้อยสิหลายนะครับบาทหนึ่งสลึงหนึ่งหรือแม้แต่กระทั่งเป็นเจ้าภาพ ก็ได้นะครับเป็นเจ้าภาพสร้างนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาของพี่น้องนะครับบางเทื่อบางที่นี่พี่น้องเขาอยากเฮ็ดอยู่ก็มีนะครับ น้อยหลายนี่ผมบ่ได้ว่านะครับก็คือมารวมกันนะครับถ้าว่าหลายผมก็สิยกให้ท่านเป็นเจ้าภาพนะครับถ้าว่าน้อยก็มารวมกันนะครับบ่ได้ตินะครับว่าน้อยว่าหลายนะครับเด้อจังไดก็ขอความอนุเคราะห์นะครับ เจ้าเฮ็ดหยัง นะครับทางคุณลีเพิ่นกับไทยที่นะครับ นะครับเนาะเอาตามสบายนะครับ เชิญนะครับเด้อผู้ที่อยู่ข้างนอกนะครับนอกศาลาขอเรียนเชิญนะครับ เข้ามาทางศาลาเพื่อทำการทำพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ ทางกองเขาเข้าผู้ซอยเบิ่งเด้อครับเด้อเที่ยง นั่นเบิ่งแน่ว่ามันจุดได้บ่ มันยืดขึ้นแน่ให้มันคือว่าหันยืดให้มันยาวกว่าเก่า
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
เอวตันทิอิตวานันเอกวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิกเมยนโร สัพพัญโยมหากาลุนิโกนาโทหิตายะสัพพะปานินังมุเรตวาภารมีสัพพะปันตุสัมโพธิมุตตมังเทเทนะสัจวันเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุลิสักยานังนันทิวันทโน เอวังตวะวิชเอภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสั สังฆานุภาเว นัสทาโสติ ภาวันตุเต
บูชาแก่พระพุทธ แก่พระธรรม แก่พระสังฆเจ้า จึงข่าวหอมกูดเอา จึงข่าวหอมกูดเอา กูดเอาผมไม่กูดเอา เข้าสู่จักรวาล ขอให้ฮอดให้ถึง จึงเจ้ากรรมและนายเวร มีงัวควายเป็นเขา ที่พ่อแม่ของข้าพเจ้า เพิ่นได้ใส่เหือเอาแห้ง อย่าได้เป็นบาปปาปัง ขอให้พ้นโทษโทสะ
เป็นประเพณีที่ดีงามที่เรายังรักษากันอยู่ กันอยู่ ต่อไปเนาะ
เวคณะปะทังปนามาเส
ปฏิสังฆโยนิโสปิณฑาปาตังปฏิเส
ติสังฆโยนิโสปิณฑาปาตังปฏิเส วามิ
วามิ
เน
เน
วัฏวายนามัทายนามัทนายนาวิโภสนาย
วัฏวายนามัทายนามัทนายนาวิภูสนายัง
ยาวะเทวาอิมันสกายัสสะทิติยายาปนายังวิหิ
ยาวะเทวาอิมัสสกาย
ค่ะนี่ก็คือเขา บุญกองเขาเนาะค่ะเพิ่น ได้เขามาจากแต่ละหมู่บ้านเนาะกะชาวบ้านเฮาเองก็สิซื้อกันเองเนาะ ซื้อแล้วก็เอาเงินเข้าวัดคือเก่านะคะเพราะว่าเพิ่น ก็บ่แม่นของไผเนาะ บ่แม่นของผู้ใดผู้หนึ่งเนาะอันนี้จะเป็นของส่วนรวมเวลาขายออกมา นี่ต้องเอามาจากแต่ละหมู่บ้านเนาะ คือบุญข้าวเปลือกเนาะค่ะบุญปะทายข้าวเปลือกหรือว่าบุญกองเขานั่นเองเนาะ บุญประเพณีแต่ก่อนเฮาเนาะ ถึงสิโควิดเนาะโควิดเป็นเหตุสังเกตได้เนาะแต่เก่าก็สิ ได้เข้าหลายกว่านี้เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เอาไปทุกวัดทุกบ้าน เพิ่นก็ไปแค่หาหมู่บ้านเนาะเพิ่น เพราะว่าโควิด ก็เลยไปแต่หมู่บ้านไกลๆเฮาเอาถุงไปให้ แต่ละหมู่บ้านมันก็สิไปเก็บเอาข้าวมาเนาะ ก็คือเห็นเนี่ยเนาะค่ะพี่น้อง ทุกปีก็สิได้ข้าวหลายอยู่ ก็ยากว่า โควิดเพิ่นก็เลยบ่ได้ ไปไกลเนาะ ค่ะนี่คือศาลาการเปลี่ยนหลังใหม่ของ ไทบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะกำลังก่อสร้างเลยค่ะพี่น้อง สร้างมา2 ปีปีที่2ที่3นี่แหละก็ยังบ่ทันเสร็จสมบูรณ์ ศาลา หลังเก่าเฮากะ ที่เห็นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ลิลลี่ก็สิเว้าให้ฟังว่า ศาลา การเปลี่ยนหลังใหม่นี่กับ ทุกๆคนนะคะเพิ่นก็สิเหมามาเนาะค่ะ เหมาไอ้ เป็นห้องเป็นห้องมาเนาะค่ะรับไปครอบครัวละ ห้องนะคะห้องละ 4-5 พันถ้ามีจิตศรัทธาหลายเนาะค่ะผู้เพิ่น มีเงินมีไอ้นี่ฐานะอันนี้แน่เพิ่นก็ รับไปเนาะค่ะ นี่คือศาลาเฮา กำลังสร้างได้ส่ำนี้แหละ บุญกฐินบุญผาป่าเนาะค่ะก็สิมา แต่ละปีเพิ่นก็สิมาเฮ็ดศาลาตรงนี้เนาะค่ะ อันนั้นคือ โบสถ์ กะเพิ่ง ฉลองสมโภชไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนาะค่ะ อันที่เห็นน่ะคือ โบสถ์เฮาเนาะค่ะอันนี้คือศาลาเนาะค่ะ ขุดน้ำบ่อก่อศาลาเนาะค่ะเป็นกุศลหลายหลายเพิ่นว่า อันนี้ก็เป็นจิตศรัทธาของพี่น้องสุคนเพิ่นก็ บริจาคมาเนาะ รับไปเป็นห้องเป็นห้องเป็นล็อกเป็นล็อกนะคะล็อกละ 5,000 บาท ล็อกนี่คือ ของครอบครัวของลิลลี่เนาะค่ะ ก็รับมาคือล็อกนี่เนาะค่ะ ตระกูลของลิลลี่ของ ทุกคนที่เป็น ลูกของยายแม่เพิ่นก็สิมา ร่วมกันนั้นตรงนี้คือ ลิลลี่เป็นคนจองเนาะค่ะล็อกนี่ 5,000 บาท
เอาถ่ายเอาครับ แตงโมนะครับเด้อ
ค่ะหลังจากเพิ่นเสสังมังคลา <laughs> ญาติโยมเพิ่นก็พากัน ฉันต่อเนาะ แซ่บบ่
ยังเห็นช้อนอยู่เจอเฮ็ดจัง ไม่ขายเอาคนกินข้าว
ขายคนกินข้าว แซ่บบ่ยายซูซีเอ้ย อันนี้ยายซูซีเด้อค่ะเด้อ พี่น้องเฮาเพิ่นพากันกินข้าวกินน้ำเนาะ แซ่บบ่เนาะพี่น้อง กินข้าววัดนอนศาลาคักแด้เนาะ
จ้า มาเด้อ
<laughs> พี่น้องทั้งพี่
นี่มาทายนะ
<laughs> แซ่บบ่พี่น้อง
โอ้ยสั่งดิ เว้ย เอาเด้อ ค่ะเด้อค่ะ
แซ่บบ่คนงาม คนงามเฮาเด้อค่ะ
งามแซ่บเลยค่ะ มื้อเดียวก็ได้คนที่กินข้าวเหนียว ข้าวใหญ่นะคะ แม่ต้องว่าไปกินข้าวเหนียวบ่หวาน
มันพากันล้างถ้วยเนาะ ล้างถ้วยล้างชามซอยกันแล้วบาดนี้ บุญบ้านเฮาเนาะ
เอาจ้า
คนสวย คนสวยล้างถ้วย วันนี้คนสวยล้างถ้วย คนสวยๆ ทั้งนั้นเลยล้างถ้วย
เพิ่นก็ไป
ฮุบกินถิ่นเลยเด้อค่ะเด้อ
ผู้ละคนก็ฮุบนี่เด้อตีนน่ะ อันเพิ่นผู้นั้นน่ะบ่ได้ห่วงดอก เพิ่นผู้นั้นน่ะ เพิ่นผู้โนนทองน่ะ บ่ได้ห่วงเลย เออ เขาก็ตุ้มผ้าแล้วก็ไม่แห้งแล้วเขาก็เลย
ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ก็สิ้นสุดลงเนาะค่ะ คลิปบุญข้าวเปลือกเนาะค่ะ วันนี้ลิลลี่ก็ได้มาวัดเนาะค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ สำหรับการติดตาม การเบิ่งการชมเนาะค่ะเนาะ ติดตาม ขอบคุณหลายๆ เด้อสำหรับการติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ